อืมพี่น้อง เจอเห็ดละโงกสองดอกจ้ะ งามๆเลยจ้ะ ตุ่มๆงามๆเลย ปาด งาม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 ค่ะอีหลี ได้อย่างนี้สักยี่สิบดอกเลยนะ เอา เห็นไข่เห็ดละโงกสองสามไข่นี่ ไข่เห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกแดงจ้ะ โอ้ยเถ่าบานเพอเบออยู่จ้ะ ดิดมามาเห็นอยู่สามดอก อืมงามจ้ะ เบิ่ง โคตรพ่อจ้ะ ดอกงามมาก ละโงกแดงเลยจ้ะ สามดอก ความฮัก ละโงกเหลือง ดอกกำลังสวยเลย นี่ละโงกแดงจ้ะ เอา ความฮัก ละโงกเหลือง ดอกกำลังสวยเลย สุดสะอ่อนจ้ะงาม เห็ดละโงกแดง ตรงทั้งพี่จ้ะ เห็ดละโงกเหลือง สามดอก อืม นี่ พี่จะดอกนะ สามดอกจ้ะ สามดอก โอ้ อยู่ข้างหลังพวกเจ้าพี่ละ เออ เก็บเห็ดก่อน จ้า สวัสดีจ้า ผลงานการเก็บเห็ดมื้อนี้จ้า เบิ่งเลยจ้า เห็ดละโงก เห็ดละโงกก็เริ่มโรยราแล้วจ้ะ เริ่มดอกบานแล้ว ดอกตูมก็มีจ้ะ ขึ้นใหม่ตุ่มๆงามๆเลยจ้ะ อันนี้ละโงกขาวจ้ะ เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงก เหลืองจ้า เห็ดละโงกแดงก็มีเด้จ้า นี่เห็ดละโงกแดงจ้ะ ดอกงามจ้ะ กำลังพ่นออกจากไข่ เห็ดละโงกขาวงามงาม ดอกบานก็มีจ้ะ อันนี้ เห็ดเผิ่งนกยูงนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือเห็ดเผิ่งนกยูง เห็ดเผิ่งอันนี้แซ่บจ้ะ แกงผัดหมกแซ่บเบิดจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ่งหอมจ้ะ เห็ดเผิ่งหอม กลิ่นเขาจะหอมเป็นพิเศษ รสชาติเขาจะหวานนะจ๊ะ อันนี้เห็ดเผิ่งนกยูง ดอก เถามัน อันนี้เห็ดละโงกบาน เห็ดละโงกบานจ้ะ ผลงานมื้อนี้จ้ะ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ได้เอาจ้ะ เพราะว่า เห็ดมันหลายนะจ๊ะเลือกเอา เลือกเอาแต่เห็ดแบบสวยๆงามๆแล้วก็รสชาติอร่อยๆนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า บีบีพาม่วน Channel จ้า กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แหน่ หวัดดีจ้า
พี่น้องดอกนี้